อันตราย ภัยจากอาชญากรรมข้ามชาติอาจเกิดขึ้นได้ หากไม่ร่วมใจกันเฝ้าระวัง เจ้าบ้าน เจ้าของ หรือผู้ครอบครองเคหสถาน ผู้จัดการโรงแรม ซึ่งรับตัวคนต่างด้าวเข้าพักอาศัย มีหน้าที่ที่จะต้องแจ้ง ให้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายทราบ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับแต่เวลาที่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัย ตามมาตรา สามสิบแปด พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ร่วมมือร่วมใจระวังภัยสังคม ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิมมิเกรชั่น ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทางไปรษณีย์ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่สิบ ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ห้าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด ถึง เก้า ฮอตไลน์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ